ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Brain Wake นะครับแหมวันนี้รู้สึกไล่เรียงลำดับ จากใหญ่มาเล็กจริงๆนะครับเพราะว่าเรื่องที่ 2 ก็เป็นเรื่องกทมเดี๋ยวเรื่องหลังนิ่ง อาจจะใหญ่กว่ากทมแล้วก็ประเทศเราก็ได้เดี๋ยวคอยฟังก็แล้วกันแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ตามกันมานานนะครับเพราะว่าผมเองก็เสียดายฮะตอนเขาประดับไฟนี่ไม่ได้มีโอกาสไป ดูจากภาพทีวีดูจากสื่อมวลชนนะครับไม่มีไปโอกาสไปดูจริงๆพรรคพวกไปดูบอกโอ้มันตระการตาเหลือเกินเพราะมันสว่างไสวไปหมดแต่ไม่รู้ถูกกาลเทศะหรือเปล่าเขาก็มาหัวเราะให้ผมฟังทีนี้ก็ประเด็นเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ทางผู้ว่ากทมนะครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรเนี่ยไปเริ่มโครงการ เรียกว่าเพื่อส่งเสริมตกแต่งไฟนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว Motif of Light แหมภาษาอังกฤษเท่น่าดูเลยนะครับของกรุงเทพมหานครแต่ปรากฏว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย มีข้อสรุปนะครับว่าพบว่ามีการทุจริตนะครับ งานนี้เป็นโครงการที่ใช้งบประมาณ 39 ล้านบาทนะครับซึ่งคุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสนะครับผู้ว่าการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยพบว่าการดำเนินโครงการเนี่ยผิดปกติเอื้อประโยชน์กับเอกชนผู้รับงานตั้งแต่ขั้นตอนยื่นประกวดราคาเพื่อดำเนินการจนถึงรวมถึงเรื่องของความคุ้มค่าของโครงการนะครับและที่สำคัญก็คือดูเหมือนงบกทมเนี่ยจะไปใช้งบกลางซึ่งเป็นการดำเนินโครงการยังไม่ถูกต้องนะครับเพราะงบกลางนั้นไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินจำเป็นประดับไฟนี่คงไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นโครงการนี้โครงการประดับไฟดังกล่าวเนี่ยมันไม่ผ่านการพิจารณาอนุมัติงบประมาณจากสภากทมทั้งนั้นเนี่ยมันมีขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างที่อาจจะผิดปกติด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับ เขาไปพบด้วยนะฮะสตง.เขาพบว่าจริงๆมูลค่าราคาเนี่ยถ้าเกิดทำจริงๆแล้วทำถูกขั้นตอนมันก็29ล้านบาทเท่านั้นเองแต่กทมไปอนุมัติงบประมาณในการดำเนินการจำนวน39ล้านหรือประมาณ40ล้านบาท ตรงนี้ก็ทำให้เกิดมี ผู้ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานโครงการก็คือตั้งแต่ท่านผู้ว่านะครับรวมทั้งถึงข้าราชการที่เกี่ยวข้องทีนี้ปัญหาก็คือว่า มันก็มีวาทะเหมือนกันนะครับเพราะว่าท่านผู้ว่าเองก็ออกมาปฏิเสธแถลงปฏิเสธแรงเหมือนกันนะฮะแล้วก็ถึงขั้นจะฟ้องถ้าเกิดมีใครไปกล่าวหาว่าท่านทำผิดผมยังไม่ได้กล่าวหาอะไรท่านนะครับอ่านเนื้อข่าวแต่เดี๋ยวมีข้อสังเกตที่จะฝากท่านผู้ว่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณวิลาสจันทร์พิทักษ์นะครับอดีตสสกทมพรรคของท่านผู้ว่าเองนะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็เรียกร้องให้สตง.รายงานต่อปปช.เลย นะครับแล้วก็บอกว่าควรนำผลงานผลเนี่ยมายื่นส่งเรื่องให้นายกรัฐมนตรีใช้มาตรา 44 ฟันแหมพี่วิลาสก็มาจากสายประชาธิปไตยนะครับแหมใช้มาตรา 44 ฟังแรงหรือไม่แรงแค่ไหนไปฟังเสียงทั้งสองท่านดูครับ
มีสรุปมานานแล้วครับ ว่ากทมผิด ผมคิดว่า มันเป็นเรื่องที่ประหลาดมากครับ สรุปมานานแล้ว ทั้งที่ งานนี้ยังไม่ครบถ้วนยังไม่เสร็จเรียบร้อย ในแง่ของ งานเอกสารครับ ผมก็ไม่ทราบว่านี่เป็นวิธีปฏิบัติ ที่จะ ใช้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป สำหรับกทมหรือไม่ ถ้าเป็นวิธีปฏิบัติที่ใช้กทมผมก็หวังว่าใช้กับหน่วยงานอื่นด้วยนะครับ ขอเรียนให้ทราบนะครับว่า มติเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นเพียง จุดเริ่มต้นของกระบวนการ ที่จะต้องดำเนินการต่อไป ยังไม่มีใครผิดใครถูกนะครับ ตามกฎหมาย ใครเขียนอย่างนี้เนี่ย ต้องระวังเรื่องกฎหมายนะครับ ต่อจากนี้ไปผมไม่ไว้หน้านะครับ เห็นกันอย่างเงี้ย ถ้าใครบอกว่าผมผิด ผมฟ้องแล้วนะครับ
ผมเคยเสนอให้ใช้มาตรา 44 วันนี้เนี่ย ผมก็เรียนท่านนายกนะครับ ท่านใช้มาตรการนี้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมา ผมว่ากว่า 50 องค์กรแล้ว แล้วผมเห็นว่า กรุงเทพมหานครเนี่ย เป็นองค์กรตัวอย่างองค์กรใหญ่ที่สุด แล้วผมมั่นใจนะครับว่าเป็นองค์กรที่ มีการทุจริตมากที่สุด
ครับนั่นก็คือเสียง ของท่านผู้ว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรและ คุณวิลาสจันทร์พิทักษ์นะครับ ทั้งคู่ก็ผมไม่ทราบนะฮะเราไม่รู้ลึกว่าภายในพรรคเขามีปัญหาอะไรกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกกระบวนการฟาดฟันท่านผู้ว่าจากพรรคตัวเองนั้นเยอะกว่าคู่แข่งทางการเมืองส่วนอื่นๆนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ผมคงต้องมีข้อสังเกตตรงนี้ครับ เรื่องว่าท่านผู้ว่าสุขุมพันธุ์จะฟ้องใครนั้นคงเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ และหากเข้าข่ายหมิ่นประมาทเนี่ยผมคิดว่าท่านฟ้องได้แล้วก็เป็นกระบวนการยุติธรรม แต่ท่านผู้ว่าเองก็ต้องระลึกนะครับว่าประชาชนกทมให้ความไว้วางใจท่านมานะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด หรือแม้ก็จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งกทม หรือแม้กระทั่งบุคคลสาธารณะอื่นๆ จะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือผู้ที่ดำรงตำแหน่งการเมืองอื่นๆเนี่ยนะครับ เมื่อถูกตั้งคำถามก็ต้องตอบข้อข้องใจครับ การที่มาออกมาขู่นั้นผมค่อนข้างจะผิดหวังตัวท่านนะฮะจริงๆผมก็รักกับตัวท่านอยู่นะครับ แล้วก็นับถือนโยบายต่างประเทศที่ท่านคิดอยู่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผมจะบอกว่ามันต้องมี accountability accountability ภาษาไทยนี่เขาบอกว่าคือความรับผิดชอบตรวจสอบได้ และเป็นจิตสำนึกของนักการเมืองทุกคน มี 2 ส่วนครับ เป็น political accountability ความรับผิดชอบทางการเมือง นะครับก็คือการที่จะต้องอธิบายหรือถ้ารุนแรงก็อาจจะต้องถึงขั้นพิจารณาตัวเองว่าจะออกไม่ออกหรืออย่างไรแล้วก็ legal accountability ก็คือการที่ไปสู้ในกระบวนการยุติธรรมว่าตัวเองบริสุทธิ์ถูกต้องหรือผิดอย่างไรนะครับผมบทปิดท้ายช่วงนี้ก็คือว่าน่าเสียดายครับถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวท่านผู้ว่าเพราะท่านเป็นตำแหน่งเลือกตั้งตำแหน่งสุดท้ายเลยนะครับในระบอบประชาธิปไตยถ้าเป็นอะไรไปแล้วมันเกิดความเสื่อมเสียขึ้น มันจะกระทบต่อภาพพจน์ประชาธิปไตยไทยไปอีกยาวครับช่วยคิดตรงนี้ด้วยกันแล้วกันครับและนั่นก็คือ Brain Wake ช่วงที่2ครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูฟุตบอลกันดีกว่าครับ